To be a Hero ครับ เป็นหนึ่งใน challenge ที่น่าจะยากที่สุดใน Final Fantasy VII Rebirth ก็ว่าได้นะครับผมเป็นการใช้คลาวกับ Sephiroth ต่อสู้กับบอสเป็น 10 ตัวแบบไม่หยุดพักครับ ไม่ว่าจะเป็นโอดิน บาฮามุต อเล็กซานเดอร์ หรือว่าไททันครับ วันนี้ผมจะ challenge มันด้วยการเอาคลาวออกไปครับ ใช้แค่ Sephiroth เพียงตัวเดียว แล้วก็ใส่เงื่อนไข no damage ครับ โดนตี 1 ครั้งคือเริ่มใหม่แต่แรก และเน้นต่อสู้ด้วยการ parry ท่าศัตรูเท่านั้น ผมผ่านไปได้ยังไง วันนี้มี trick มาเล่าให้ฟังเยอะแยะเลยครับ แต่ก่อนอื่นมีข่าวประชาสัมพันธ์จากสปอนเซอร์ของเราครับ NX Gallery พาคุณพบกับงานอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่การ collab ระหว่างการ์ดเกม Magic The Gathering และซีรีส์เกมชื่อดัง Final Fantasy ครับ พบกับเหล่าตัวละคร มอนสเตอร์ และอสูรต่างๆ จากซีรีส์ Final Fantasy ทั้งหมด 16 ภาคหลักในรูปแบบของชุดการ์ด Magic The Gathering การแข่งขันทัวร์นาเมนต์ทุก format ชิงรางวัล Exclusive รวมมูลค่ากว่า 200,000 บาท Vendor Zone ครับ จุดรวมร้านค้าการ์ดเกมชั้นนำในประเทศ Learn to Play สอนเล่นสำหรับคนสนใจพร้อม Welcome Deck มินิเกม Stamp Rally กับภารกิจล่าแต้มชิงรางวัลมูลค่ากว่า 100,000 บาทฟรีๆ เจอกันวันที่ 14-15 มิถุนายนนี้ที่เอสพลานาดรัชดา ณ ลานกิจกรรมกลางห้างชั้น G สาวก Magic และ Final Fantasy อย่าลืมไปแวะชมกันครับ เอาละครับ มาที่ตัวแรกคือไททันฮะ ไททันเนี่ยมันจะมีโล่ขึ้นมาชื่อว่า Earthen Aegis นะครับ เราต้องพังโล่ก่อนถึงจะทำ damage เขาได้ครับ ซึ่ง Sephiroth เราจะทำการเคาน์เตอร์ครับ parry กลับไปจะทำ damage โล่ได้เยอะมากๆครับผม โอเค พอเข้า pressure อ่ะมันจะล้มลงไปทำอะไรเราไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าไททันเป็นบอสที่มีเลือดเยอะมากๆ เราคงจะ stagger แล้วก็ kill เขาได้1 turn ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการต่อก่อนนะฮะ เพิ่มรอ stagger แล้วก็ลด HP ไปด้วยครับ มาโอเค มันจะฟื้นตัวแล้วฮะ หลอด limit เราเต็มแล้ว Octa Slash ไป ตูม stagger ครับผม เขาก็จะนอนอีกแล้วครับ เป็นการยืดระยะเวลาให้เราทำ damage ได้เยอะขึ้น นี่เป็น trick ของการเล่น Sephiroth ครับ นี่คือท่า dash สามเหลี่ยมของ Sephiroth ครับ เป็นท่าปั่นที่เพิ่มเกจ limit break ได้เยอะมากๆ ค่อนข้างขี้โกงทีเดียว ผมจะแอโรกาครับผมดักมันไม่ให้มัน summon โล่ขึ้นมา หัว แล้วก็ปิดฉากด้วย Octa Slash ครับ ตัวที่2 Orc Rider ครับ ตัวนี้เน้นการ parry counter เลยครับผม เนื่องจากว่าท่าของเขาอ่ะมันค่อนข้างน้อย แล้วก็ parry ง่ายครับ โอเค รอจังหวะครับ เพะ parry ไป เคาน์เตอร์ Sephiroth parry ยิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับ parry ท่าแรงๆ หรือว่าท่าโจมตีต่อเนื่องเนี่ย การเคาน์เตอร์มันจะแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ เป้ง 2,600 แล้วก็ได้เกรด limit break เยอะขึ้นด้วยฮะ ชัวร์ โยนบิสก้าไปครับ เนื่องจากว่า Orc Rider แพ้น้ำแข็งนะ เราจับ pressure มาได้ หัว เสร็จแล้ว trick ของ Orc Rider นะฮะ ผม set up combo มา คือหลังจากที่มันโจมตีครั้งที่ 4 เนี่ย ครั้งที่ 5 มันจะใช้ท่า Mad หรือว่า buff ตัวเองนะครับ เป็น haste ขึ้นมา เพราะงั้นมันจะเปิดช่องว่างให้เราไล่เวทได้ครับ มาแล้วครับ Mad ปึ๊บ ตึ้ง stagger แล้วก็ limit break ปิดฉากไปเลย ฟินิกครับ นี่เป็นบอสที่น่าจะน่ารำคาญสุดในบรรดา 10 ตัวก็ว่าได้ครับ เนื่องจากว่าเราจะทำ damage มันไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ฆ่าเบ๊3ตัวมันก่อน มาเลยครับ ตัวแรกคือเจ้าแฟน ซันชินไปครับ จากนั้นที่เหลือเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เราต้องทำการอาจจะเก็บเกจนะครับ ปั่นๆไป ซึ่งเขาก็จะทำการสลับกันนะครับ ระหว่างการ summon เบ๊แล้วก็โจมตีเราสับไปสับมา ยืนรอไปครับ เอา มาดิ summon bomb มาครับ ก็ ซัดไป เก็บ ATB โชะ parry ไปเลย สวนกลับครับ เคาน์เตอร์ได้ damage เยอะนะฮะ ถ้าเกิดเรา parry ได้ มาอีกแล้ว โอเค พอจัดการเบได้ 3 ตัวนะครับ เขาจะ pressure แล้ว เราจะตีเข้าแล้วนะครับ ผมก็จะเปิดไว้ Octa Slash เพื่อที่จะทำ damage แล้วก็เพิ่มหลอด stagger ไปครับ โอเค เราจะมา set up combo กันนะครับ คือฟินิกเนี่ย พอเลือดมันต่ำกว่า 50% เมื่อไหร่ มันจะใช้ท่า Reverse Flame นะครับ ซึ่งมันจะระเบิดแรงมากๆ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะ set up กัน คือเราจะทำให้ HP ของฟินิกอะประมาณสัก 50% นะครับ หรือว่าตัวหนังสือตัว E บนคำว่าฟินิกนะฮะ แล้วก็เพิ่มหลอด stagger เตรียมมาไว้ครับผม โอเค มันจะเริ่มระเบิดตัวเองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ parry ก่อนเพื่อเก็บ damage ไว้ 1 ครั้ง 2 ครั้ง โอเค เริ่ม combo ครับ counter attack ตูม 8,000 บิสล่าขัดจังหวะ Reverse Flame Limit Break ตูม 9,000 พราม พัว โอเค ถ้าไม่ตายเนี่ย เราใช้ซันชินต่อได้นะครับผม นี่คือ Phoenix one combo kill ครับ มาถึงตัวปัญหาครับ ตัวที่ 4 Sea Dragon ครับ มันจะใช้ท่า Galvanizing Flame ขึ้นมาทำให้เราเข้าใกล้ไปได้จะโดน damage นะครับ เพราะฉะนั้นที่ทำได้คือเราต้อง parry การโจมตีแล้วก็เคาน์เตอร์กลับไปเพื่อเอาเกจ Limit Break ครับ นี่คือ monster ที่มีปัญหากับการโดน damage มากที่สุดนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ลูกบอลที่มันโยนมาหาเราเนี่ย ถ้าเกิดเรายืนผิดจังหวะหรือว่าผิดองศานะครับ ถึงแม้ว่าเราจะ parry ได้ เราก็อาจจะโดน damage ก็ได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังแล้วก็วัดดวงด้วย parry ไปเคาน์เตอร์หัวเต็มแล้ว Limit Break parry ต่อครับ เฮีย อีกวิธีครับ ถ้าไม่อยากวัดดวงด้วยการ parry เนี่ย เราใช้ท่าปั่นได้ครับ เก็บเกจไปแล้วก็ spam Limit Break ก็ได้เหมือนกันครับ คูจาต้าครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่อันตรายมากๆในการทำ no damage นะครับ เพราะว่าเราดูมันยากว่ามันจะทำอะไรเรา จนกว่ามันจะเข้ามาหาถึงตัวเราแล้ว โดยเฉพาะท่านี้ครับ Ferocious Lion มันออกเร็วมากๆ แล้วก็มันระยะค่อนข้างกว้างครับผม เพราะฉะนั้น Sephiroth เนี่ยมี trick ก็คือว่าให้เราใช้การ dash แล้วกดปุ่มฟันครับ เดี๋ยวดูนะ มันจะเป็นการ cancel animation ครับ เขาก็จะโดดออกมาเร็วๆ ปุ๊บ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 อย่างนี้ได้ โอเค มันจะ summon ธาตุออกมานะครับ แนะนำว่าให้มันดูดธาตุไปสักธาตุหนึ่งก่อนนะฮะ แล้วค่อย cancel มัน ผมใช้ Aeroga cancel มันนะครับ ตอนนี้เป็นธาตุสายฟ้าแล้ว เราก็จะยัดธาตุลมไป แล้วก็ใช้ Limit Break ช่วยด้วยในการจัด stagger มันฮะ สายฟ้าแพ้ลม แอโรล่าไป แล้วก็บิซาร่าครับ เนื่องจากว่าเวทน้ำแข็งเนี่ยเป็นเวทที่ทำ damage stagger ได้ดีมากๆครับ เอาเฮ้ย เอ้ยเกือบไป parry ทัน Stagger นะครับ Hell Gate คือ damage หลักของ Sephiroth นะครับผมแรงมากๆแล้วก็ Sanshin เป็น damage ที่เร็วนะฮะ Sanshin Rising กับ Hell Gate ทำ damage ไปนะฮะแล้วก็วน loop ครับเขาจะทำเหมือนเดิมเลย ระวังก่อน ท่านี้อันตรายมากครับ พยายาม dash ถอยมาก่อนเพื่อให้ดูว่ามันทำอะไรฮะแล้วก็ parry กลับไป มัน summon ธาตุน้ำแข็งครับเพราะฉะนั้นผมจะไฟลาก้าดักมาเลยฮะ ตูม9999โอเคเก็บเกจก่อน limit break ATB ครบแล้วไฟล่าตู้มมันคืนฟอร์มแล้วฮะกลับร่างเดิม วิสล่าไปแล้วก็ Sephiroth ครับผม มันจะมีท่ากดฟันค้างครับปล่อยลูกบอลม่วงๆแบบนี้นี่เป็นท่าที่ทำ damage stagger ได้ดีมากๆนะครับใช้บ่อยๆได้เลย โอเค stagger แล้วปิดฉากครับ ปั่นก่อนเก็บเกจเก็บ limit break ปั่นปั่นปั่นเต็มแล้ว ตัวที่ 6 คือ Jabberwock ครับ เป็นศัตรูที่มีท่าค่อนข้างน้อยนะครับ เรา parry ง่าย แล้วก็มันแพ้ไฟมากๆครับ โอเค ท่าที่ยากคือท่านี้ครับ Seismic Wave ดูจังหวะยกเท้า 2 ครั้ง parry ฮะ เป้ง parry ไป โอเค เราเก็บเต็มแล้วครับ ก็ limit break ไปเลย พอเลือดต่ำกว่า 70% เมื่อไหร่ มันจะใช้ท่า Gorgon Shield นะครับ ให้เรา cancel โล่มันด้วยการใช้ฟาราก้าครับ มาแล้ว โอเค ที่เหลือเก็บเกจ limit break เหมือนเดิมครับ เพี้ย มาอีกแล้ว Seismic Wave พัวเข้าไป พอ damage เราถึงเนี่ย มันก็จะ pressure ครับ จากนั้นไฟล่าฮะ Dagger ออกมา
見せ場だな。先を急ごう。
โอเคอเล็กซานเดอร์ครับผม อีกหนึ่งตัวปัญหานะฮะ เนื่องจากว่ามันมีท่า AOE หรือว่าท่ากลุ่มท่าพื้นที่เยอะมากๆครับผม อาจจะโดน damage ได้ ต้องทำลายแขนซ้ายแขนขวาก่อนนะฮะ โอเคมาแล้วครับ พวก Radiant Wave พวกนี้ท่านต้องระวังไว้เลยฮะ trick คือว่าให้เราทำการ parry พวกท่าง่ายๆกลับไปนะครับเพื่อเก็บเกจ Limit Break ส่วนท่าใหญ่ๆเนี่ย พวกท่าสามเหลี่ยมนะฮะ ให้เราใช้ท่าพวก Limit Break หรือว่าทันดาก้าให้มันชะงักได้ครับผม ผมจะเตรียม Limit Break นะฮะ แล้วก็เก็บ ATB ให้มันครบไว้ก่อน แล้วก็ทำ damage ไปด้วยครับ ดูแป๊บมันทำอะไรเอ่ย โอเค เจอท่าใหญ่นะครับ ผมก็จะทาราก้าให้มันชะงักก่อน ซันชินทำ damage นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะ stagger มันแล้วก็ทำ damage ให้มันตายใน combo เดียวนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะวุ่นวายครับ
極みの彼方に。一瞬だ。
พรามครับ แล้วก็ทานาร่าครับผม เนื่องจากว่าอเล็กซานเดอร์แพ้สายฟ้ามากๆครับ แล้วก็ Sephiroth เนี่ยมี Materia skill master ติดมากับเขาด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะ set up combo เป็นทันดาก้า ทันนาร่า แล้วก็ซันชินเพื่อให้ได้ ATB คืนมาด้วยนะระหว่างการทำ combo ครับ ต่อไปเป็นตัวที่เท่าไหร่ละ8ครับ คิงซู อันนี้เป็นตัวที่ง่ายที่สุดในบรรดา 10 ตัวก็ว่าได้ผมเนื่องจากว่า เราแค่ทำการเด็ดปีกมันครับ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆรอบตัวเขา ใช้ซันชินเด็ดปีกมัน แล้วก็เก็บ Limit Break ไปฟรีๆครับ ปั่นๆปั่นๆไป โอเค เพรเชอร์ครับผม ตัวนี้แพ้สายฟ้าเหมือนกันนะ แล้วก็ทาคันดาก้า แล้วก็ Limit Break ไปครับ
果てなき力よ。
โอ้ชัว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  พอเลือดต่ำกว่า 50% เมื่อไหร่มันจะสว่างซองอีกแล้วนะครับ เราก็จะใช้ลูปเดิมเลย
受けてみろ。
เด็ดปีก โอเค stagger มานะครับ เพื่อเอาเกจ Limit Break ตูม
見せ場だな。
เต็มอีกแล้ว Limit Break เต็มบ่อยเหลือเกินครับ Sephiroth มันขี้โกง ตัวง่ายสุดผ่านไปแล้วนะครับ นี่คือตัวยากสุดก็คือ Neo Bahamut นั่นเองครับ Bahamut เนี่ยมันจะมีท่าโจมตีค่อนข้างที่จะตาม phase นะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องจำเอาไว้ว่ามันมีท่าอะไรบ้าง และมันใช้กี่ครั้งนะครับ มา และมันจะเปิดด้วยท่าเดิมตลอด เพราะฉะนั้นเราก็จะพอจับจังหวะมันถูก ผมก็จะ parry ไปนะครับ เก็บเกจไป พยายามเว้นระยะห่างไว้นะครับ เนื่องจากว่าเวลาเขาบินมาหาเราเนี่ย มันจะชอบใช้ท่าโจมตีระยะประชิด ซึ่งท่ามันออกไวมากๆ อาจจะมีปัญหาในการ parry ได้ครับ พอตีเสร็จมันจะเข้าสู่ Particle Charge นะฮะ ให้เราทำการเด็ดปีกมันเร็วๆด้วยซันชินฮะ มันจะได้เปลี่ยนโหมดแบบช้าขึ้นนะ เรียบร้อยครับ ผมจะเพิ่มเกจ Stagger มันด้วยการใช้บิซาร่าหรือว่าบิซาก้านะครับ แล้วก็ผมโดน debuff Particle อยู่นะฮะ ถ้ามันหมุนเต็มวงเมื่อไหร่เนี่ยจะโดน damage เพราะฉะนั้นผมจะ cancel ด้วย Limit Break ครับ เราก็จะรอดจากการโดน debuff Particle ได้ ประมาณ HP 80% เนี่ยมันก็จะทำการ Particle Charge อีกรอบนึงนะครับ เนื่องจากว่าเราเด็ดปีกมันค่อนข้างเร็วนะ เพราะฉะนั้นมันจะชาร์จแบบ นานมากๆ เราจะมีเวลาเล่นเยอะครับ โอเค Stagger โอ้ Health Gauge 6,000 โอเค เก็บ ATB ไว้นะครับ เราจะได้มี ATB พอเวลาเด็ดปีก โอเค มันยังไม่เข้า Neo Drive ครับ โอ้โห เด็ดปีกโหดมากๆ Sephiroth บิซาร่าเหมือนเดิม วนไปครับ บิซาร่า เก็บ ATB เก็บ Limit Break ไป Transform เอา Limit Break ขัดจังหวะมันไว้ โอเค มันน่าจะดูดพอแล้ว Neo Drive Mode นะครับ โอเค มันเก็บดาบแฮะ คือถ้าเกิดมันเก็บดาบ มันจะใช้ท่าพวก Umbral หรือว่าท่าพุ่งชนนะครับผม ซึ่งเราจะ counter parry ไม่ได้ มันจะทำให้เราเสียเวลา มากขึ้นนั่นเองครับ ถ้าเกิดเรา parry ได้ เราทำ damage ได้ใช่ปะ ถือว่าค่อนข้างซวยครับ เอาหลบก่อน เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดมันบินมาหาเราแบบนี้ ให้ระวังท่าโจมตีระยะประชิดแบบเร็วๆของมันฮะ อันนี้คือมันใช้ท่าจับก็รอดตัวไป เด็ดปีก เก็บ ATB เพื่อบิสก้าครับผมรอบนี้ จะเห็นว่าผมไม่ใช้ Limit Break ตอนเขา Stagger นะครับ เพราะว่า Sephiroth เนี่ย DPS เขาเยอะมากๆ พวกซันชินหรือว่า Hellgate นะฮะ เราเอา Limit Break เนี่ยไปใช้ตอนเขาฟื้นตัวก็ได้เหมือนกัน จะได้ทำ damage ได้นานขึ้นครับ น่าจะพอแล้ว damage น่าจะถึง ถึงไหม โอเคครับผม บาฮามุดผ่านไป ตัวสุดท้ายโอดินฮะ ไม่ยากครับผม เนื่องจากว่าเขาจะเปิดช่องให้เรา stagger เขาได้เนี่ย ตอน HP ประมาณสัก 80% 50% หรือว่า 20% นะฮะ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็ทำการเก็บ Limit Break หรือว่า parry เพื่อทำ damage ครับผม เคาน์เตอร์ไป อุ้ย มาแล้วครับ เซเลบเนียนี่คือจังหวะ บิสก้าไปเลยฮะ เขาเปิดช่อง pressure แล้ว
果てなき力よ。一瞬だ。
ทำ damage ครับ เก็บ ATB หรือว่าเก็บท่า Limit Break ต่อก็ได้ ปั๊ม Limit Break โอเค ถอยก่อน เดี๋ยวมันจะเข้า 50% นะครับ มันจะใช้ท่าสเลปเนี่ยอีกรอบนึง มาแล้วครับ เราก็จะบิสก้าไปเลย ดักทางมัน เอาไปซะวนลูป เสร็จแล้วหลังจาก 50% นะฮะ เขาจะใช้ท่าแบ่งพื้นที่ ให้พยายาม dash ให้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยไว้นะครับ มายัง Spatial Distortion ครับผมมาแล้ว โอเค dash ออกไป ปุ๊บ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  ซึ่งตรงนี้เนี่ย AI มันงงครับ เนื่องจากว่าผมทำ damage มันแบบฮวบฮาบหลังจาก 50% ไปครับ เพราะฉะนั้น มันเลยกำลังมองซ้ายมองขวาอยู่งงว่าทำไงต่อดีวะ และมันจะแบ่ง พื้นที่อีกรอบนึงครับ แบบงงๆ มันเปิดช่องให้เราทำ damage นะครับ ให้เราทำการทำ damage แล้วก็เก็บ limit break เอาไว้ เนื่องจากว่ามันจะ Temporal Imprisonment ครับ stop เรา แต่ว่าเราใช้ limit break Resist ล็อกตา slash prime ต่อไปครับ เลือดมันจะเหลือประมาณสักต่ำกว่า 20% และมันจะ เซเลบเนี่ยครับ ผมรู้ ผมก็เลยเบสก้าดักทางมาเลย ที่เหลือไม่มีอะไรครับ ปิดฉากไป หัว เรียบร้อยครับกับ Challenge to be a Hero No Damage ของ Sephiroth แบบโซโล่นะครับ เดี๋ยว Challenge อื่นจะตามมานะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมครับ Final 7 Rebirth ไม่ทิ้งแน่นอนเกมนี้เล่นตลอดไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกิจกรรม MTG Collabs กับ Final Fantasy นะครับ พบกันได้วันที่ 14-15 มิถุนายนนี้นะครับผมวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ